สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เออหมิงกล่าวว่าข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเรือรบเชิงนิเวศ คือมันไม่เพียงแต่มีความยืดหยุ่นมาก แต่ยังเหมือนกับว่าวิญญาจารย์ในเรือรบสามารถใช้ความสามารถพิเศษของตัวเอง เรือรบธรรมดามีเพียงเครื่องมือวิญญาณนำทางเท่านั้นที่จะโจมตี เราลองจินตนาการดูว่าเรือรบอวกาศที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้จะเป็นเช่นไร ทักษะจะมีลักษณะอย่างไร การต่อสู้ระหว่างดวงดาวจะเข้าสู่เวทีข้ามรุ่นด้วยการเกิดขึ้นของเรือรบเชิงนิเวศ เรือรบเชิงนิเวศอันทรงพลังสามารถปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรือรบธรรมดานอกจากนี้ เรือรบเชิงนิเวศส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีชีวภาพเรดาร์ การตรวจจับส่วนใหญ่มีภูมิคุ้มกัน เรดาร์ตรวจจับส่วนใหญ่เป็นการตรวจจับพลังงาน ความร้อน และการตรวจจับโลหะ แต่ทว่าเรือรบเชิงนิเวศของเราไม่มีโลหะบนพื้นผิว และมีส่วนประกอบโลหะภายในน้อยมาก มันถูกครอบคลุมโดยเนื้อและเลือด และสามารถควบคุมอุณหภูมิภายในร่างกายได้ตามที่ต้องการ สิ่งที่ทำให้หลานเซนหยูประทับใจที่สุดก็คือ ประโยคที่ว่าวิญญาจารย์ในเรือรบสามารถใช้ความสามารถพิเศษของตนได้ มันจะเป็นเรือรบอวกาศที่สามารถปล่อยทักษะวิญญาณของเราได้หรือไม่ ทูเรายิ้มและพูดว่า ด้วยการพัฒนาของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่อยๆไปถึงจุดสูงสุด การพัฒนาใหม่ๆจำนวนมากจำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยแนวคิดที่ยอดเยี่ยม ความเร็วที่เสนอแนวคิดนี้ในที่สุดคือสำนักถัง หลังจากที่เราทำงานด้วยการวิจัยและการสำรวจระยะยาวของเชื้อสายของดาวเซนหลัวในที่สุดก็บรรลุผลแล้ว เรือรบอวกาศต้าเผิงที่อยู่ตรงหน้าเจ้าจะเป็นเรือรบอวกาศลำแรกที่ไม่เคยมีมาก่อน เจ้ายังรู้ด้วยว่าพร้อมกับเทคโนโลยีวิญญาณด้วยความก้าวหน้า บทบาทของวิญญาจารย์กำลังอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง แม้แต่วิญญาจารย์ระดับเทพก็ยังสามารถใช้ทางอ้อมเมื่อเผชิญหน้ากับเรือรบที่ทรงพลังเหนือระดับเรือรบ แม้ว่าวิญญาจารย์จะยังคงพูดกันเองว่าวิญญาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ที่ทรงพลัง เนื่องจากมีขนาดที่เล็กสามารถปฏิบัติงานหลายอย่างที่เรือรบไม่สามารถทำได้ แต่ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมจะเห็นว่า ด้วยการมีเรือรบอวกาศที่แข็งแกร่ง วิญญาจารย์จึงมีความสำคัญน้อยลงมากกว่าเมื่อก่อน แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการเรือรบได้เช่นกัน และวิญญาจารย์สามารถเป็นเพียงแค่ของประดับบนเค้กเท่านั้น แต่ทว่ามันแตกต่างกันสำหรับเรือรบในระบบเชิงนิเวศของเรา เรือรบในระบบเชิงนิเวศของเรานั้นทรงพลังมากและเป็นส่วนตัวมาก และแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างระบบเชิงนิเวศที่เหมือนกันทุกประการ เจ้าต้องการเป็นผู้บัญชาการของเรือรบระบบเชิงนิเวศ เจ้าจะต้องมีพลังจิตขั้นสูงไม่เช่นนั้น เจ้าจะไม่สามารถเป็นมันสมองของเรือรบระบบเชิงนิเวศได้ดังนั้น ผู้บัญชาการของเรือรบเชิงนิเวศจะต้องเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ขึ้นไป การฝึกฝนและความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ จะต้องไปถึงอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ เกณฑ์การเข้าร่วมนี้จะไม่รวมคนส่วนใหญ่ และในแง่ของวิญญาจารย์ชั้นยอด ใครจะมีวิญญาจารย์ชั้นยอดมากกว่าโรงเรียนซือไดเคอร์ของเรา ดังนั้นเรือรบระบบเชิงนิเวศในอนาคตจะเป็นเอกสิทธิ์ของสถาบันการศึกษาของเรา สำนักถังและดาวเซนหลัว แม้ว่าคนอื่นต้องการที่จะคัดลอกมัน แต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยหลานเซนโยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วในเวลานี้ เขาตกใจมาก และอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ข้าขอดูหน่อยได้ไหม ว่าเรือรบเชิงนิเวศนี้จะมีลักษณะอย่างไร และจะสู้อย่างไง ในระหว่างการต่อสู้ ต้าหมิงส่ายหัวและพูดว่า ยังก่อน เรือรบอวกาศต้าเผิง ได้รับการผลิตโดยทั่วไปแล้ว เราจะแอบนำมันออกไปนอกอวกาศเพื่อทดสอบดูว่ามันเหมาะสำหรับการต่อสู้ที่มีความเข้มข้นสูงในจักรวาลหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะดำเนินการผลิตเรือรบเชิงนิเวศจำนวนมาก เราจะแจ้งให้เจ้าทราบเพราะตัวตนของเจ้าแตกต่างในอนาคต เจ้าจะต้องเข้าร่วมในโครงการเรือรบเชิงนิเวศอย่างแน่นอน และอาจกลายเป็นผู้บัญชาการของเรือรบเชิงนิเวศด้วยซ้ำ ณ จุดนี้ต้าหมิงยิ้มเล็กน้อยเขาพูดต่อว่า แม้ว่าเรือรบต้าเผิงที่หุ้มเกราะเงินจะไม่สามารถให้เจ้าลองได้ แต่ข้าได้เตรียมของขวัญอีกอย่างไว้ให้เจ้าแล้ว เรือรบเชิงนิเวศสามารถแบ่งออกเป็นระดับตามขนาดของมัน แต่ละระดับจะแตกต่างจากระดับของเรือรบของสหพันธรัฐ มีขนาดใหญ่ เรือรบเชิงนิเวศสามารถเก็บและปล่อยพลังงานได้มากขึ้น และเรือรบขนาดเล็กก็ไม่จำเป็นต้องอ่อนแอเสมอไป เพราะพวกเขายังสามารถมีทักษะวิญญาณของตัวเองได้ทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็ขัดจังหวะและพูดขึ้นว่าผู้อาวุโสต้าหมิงข้ามีคำถาม เนื่องจากเรือรบเชิงนิเวศเรือรบนั้นแตกต่างจากเรือรบลำก่อนดังนั้น แหล่งพลังงานของมันคืออะไร มันจะเป็นแกนกลางการหมุนเวียนไปข้างหน้าหรือไม่ต้าหมิงกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่มีความแตกต่างมากนักท้ายที่สุดเราไม่สามารถหาอันที่ดีกว่าตอนนี้มาทดแทนได้ แต่เราได้เพิ่มเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูง เพื่อแปลงแกนแหล่งกำเนิดการหมุนเวียนไปข้างหน้า ให้เป็นพลังงานชีวิตที่เรือรบระบบเชิงนิเวศ สามารถนำมาใช้ได้ดังนั้น เราจึงกล่าวว่าเรือรบในระบบเชิงนิเวศนั้น เหมือนกับร่างกายที่มีชีวิตมากกว่า เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลานเซียนหยูก็หายใจเข้า และประหลาดใจในใจว่าจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีระบบเชิงนิเวศขั้นสูง เพื่อสร้างเรือรบเช่นนี้ได้อย่างไร แต่ทว่าเขายังคงมีข้อสงสัยอยู่ในใจ เรือรบเชิงนิเวศที่สร้างขึ้นในลักษณะนี้ ดีกว่าเรือรบธรรมดาจริงๆหรือไม่ ในขณะนี้ต้าหมิงโบกมือของเขา และไฟสีเขียวก็สว่างขึ้นหลานเซียนโหยมองไปที่มันโดยไม่รู้ตัว และเปิดปากของเขาทันที มันคือนก นกที่หลานเซียนโหยคุ้นเคยมาก นั่นคือนกมรกตปีศาจ นกมรกตปีศาจเป็นที่รู้จักในฐานะนักฆ่าสัตว์วิญญาณ แม้ว่าตัวจะเล็กแต่ก็ทรงพลังและดุดันอย่างยิ่ง แต่ทว่า นกมรกตปีศาจที่อยู่ตรงหน้าหลานเซียนหยูนั้น มีขนาดไม่เล็ก แต่มีขนาดใหญ่กว่านกมรกตปีศาจธรรมดาหลายเท่า นกมรกตปีศาจธรรมดาจะมีความยาวไม่เกินหนึ่งฟุต และนกที่มีระดับการฝึกฝนต่ำกว่าจะมีขนาดเพียงฝ่ามือเท่านั้น แต่นกมรกตปีศาจที่อยู่ตรงหน้าเขานั้น มีความยาวมากกว่าสามเมตร มีลำตัวสีเขียว และมีดวงตาคล้ายกับทับทิมคู่หนึ่งที่ส่องแสงอันดุร้าย ปีกของมันกางออกทั้งสองข้างของลำตัว และความกว้างของมันเกือบจะเท่ากับความยาวของมัน นกมรกตปีศาจนี้ตัวใหญ่จริงๆ ผู้อาวุโสต้าหมิงนี่ก็เหมือนกันใช่ไหม หลานเซียนหยูพูดด้วยความประหลาดใจ ต้าหมิงพยักหน้าและกล่าวว่า การสร้างเรือรบเชิงนิเวศต้องใช้พลังงานชีวิตเป็นจำนวนมากดังนั้น เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการเลือกสัตว์วิญญาณ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ยิ่งเรือรบระบบนิเวศมีพลังมากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งสร้างจากร่างของสัตว์วิญญาณที่มีพลังมากเท่านั้น เรือรบระบบเชิงนิเวศ คุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรือรบคือ มันยังคงรักษาความสามารถบางอย่างของสัตว์วิญญาณไว้ตลอดช่วงชีวิตของมัน นกมรกตปีศาจตัวนี้เป็นความพยายามครั้งแรกของเรา มันเป็นนกมรกตปีศาจที่มีการฝึกฝนสามหมื่นปีเมื่อมันตาย มันเกือบจะถึงขีดจำกัดสูงสุดของอายุไข ของนกมรกตปีศาจแล้ว เจ้ายังรู้อีกว่านกมรกตปีศาจมีฉายาว่าเป็นนักฆ่าในหมู่สัตว์วิญญาณ แต่เมื่อมันถูกค้นพบสัตว์วิญญาณก็จะโจมตีเป็นกลุ่มเช่นกัน นกมรกตปีศาจไม่เข้าใจว่าความอดทนคืออะไร มันไม่สามารถทำได้โดยไม่ฆ่าดังนั้น มันสามารถอยู่รอดได้ มันไม่ง่ายเลยจริงๆที่จะไปถึงอายุ สามหมื่น ปี เราใช้เทคโนโลยีทางนิเวศวิทยาเพื่อแปลงนกปีศาจมรกตนี้ให้กลายเป็นเรือรบระบบเชิงนิเวศแบบจำลองที่เล็กที่สุด ซึ่งสามารถบรรทุกคนได้เพียงคนเดียว แม้ว่ามันจะเล็กกว่าเครื่องบินรบมากก็ตาม แต่ข้าก็ยังเต็มใจที่จะเรียกมันว่าเรือรบ เพราะเครื่องบินรบเทียบไม่ได้เลยตอนนี้ ข้าให้เจ้า แล้วเจ้าสามารถลองควบคุมมันได้ โดยไม่ให้ใครสังเกตเห็น และทำความคุ้นเคยกับการทำงานของเรือรบระบบเชิงนิเวศ การปฏิบัติการ แม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กมาก แต่เจ้าก็มีพลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรหลิงหยวงเท่านั้น มันก็จะไม่มีปัญหาในการควบคุมมัน ต้าหมิงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอธิบายให้หลานเซียนหยูเข้าใจอย่างชัดเจน ดวงตาของหลานเซียนหยูไม่สามารถละสายตาจากเรือรบระบบเชิงนิเวศนี้ได้อีกต่อไป หลังจากฟังสิ่งที่ต้าหมิงและซูเหลาพูด ตอนนี้เขามั่นใจอย่างแน่นอนว่าเรือรบเชิงนิเวศเป็นผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน และมันก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมที่คิดโดยสำนักถังและโรงเรียนซือไดเคอร์ แม้ว่าเรือรบนกมรกตปีศาจที่อยู่ตรงหน้าเขาจะมีขนาดเล็กมาก แต่ต้าหมิงเพิ่งบอกว่ามันสามารถรักษาความสามารถบางอย่างของนกมรกตปีศาจได้ตลอดช่วงชีวิตของมันดังนั้น นกมรกตปีศาจนี้จะทรงพลังขนาดไหน นี่คือนกมรกตปีศาจที่แปลงร่าง โดยมีขนาดเพิ่มขึ้นและมีความสามารถเพิ่มขึ้น การหายใจของหลานเซนอยู่รวดเร็วขึ้นเล็กน้อย และเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ผู้อาวุโสต้าหมิง ข้าขอลองตอนนี้ได้ไหม ซูเหล่ายิ้มและพูดว่า ช่างเป็นลักษณะของชายหนุ่มจริงๆ หลานเซียนหยูเกาหัวด้วยความลำบากใจต้าหมิงโบกมือและพูดว่า เอาละ เจ้าลองดูได้ แต่ต้องระวังด้วย หลานเซียนหยูกล่าวว่า แล้วข้าจะเข้าไปในเรือรบได้อย่างไร ต้าหมิงยื่นมือขวาออกและมีโซ่อยู่ในฝ่ามือของคิตตันสีเขียว มันดูเหมือนจี้ และรูปร่างของคิตตันสีเขียวนั้นคล้ายกับนกมรกตปีศาจ นี่คือสวิตช์ควบคุมหลัก เรามีเทคโนโลยีอวกาศในตัว หากเจ้าเปิดใช้งานมันด้วยพลังจิตของเจ้า เจ้าจะถูกขนส่งเข้าไปข้างในโดยตรง ครั้งแรกที่เจ้าสัมผัสกับมัน ระบบจะผูกมันไว้โดยอัตโนมัติ เมื่อเจ้าถูกผูกมัด เว้นแต่เจ้าจะปล่อยการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณไม่เช่นนั้น แม้ว่าคนอื่นจะได้รับสวิตช์ควบคุมหลัก พวกเขาจะไม่สามารถควบคุมเรือรบนกปีศาจมรกตได้ ซูเหรายิ้มและพูดว่ากระบวนการนี้เหมือนกับการจดจำเจ้านาย นี่ยังเป็นหนึ่งในคุณลักษณะของเรือรบระบบเชิงนิเวศของเราด้วย หรานเซียนหยูยกย่องอย่างจริงใจพูดขึ้นว่า มันล้ำหน้าจริงๆ ข้าจะลองดู เขาหยิบสวิตช์ควบคุมหลักและแขวนไว้รอบคอของเขา แล้วเทพลังจิตของเขาลงในการควบคุมของสวิตช์ควบคุมหลักทันใดนั้น เขารู้สึกเพียงรู้สึกแปลกๆปรากฏขึ้นในตัวของเขา ในโลกของเขาดูเหมือนว่าความทรงจำนับไม่ถ้วนกำลังไหลเข้าสู่สมองของเขา ในฉากความทรงจำเหล่านั้น ไม่ว่าแสงสีฟ้าจะผ่านไปที่ไหน สายเลือดก็จะระเบิดออกมา และเจตนาฆ่าก็ปรากฏอยู่ในใจของเขา โชคดีที่พลังจิตของเขาแข็งแกร่งเพียงพอ และเขายังคงรักษาจิตใจไว้ได้ดังนั้น เขาจึงไม่ตกใจจนเกินไป กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นานแต่ร้านเซนโยยิ่งประหลาดใจ เขาเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ควรเป็นความทรงจำในช่วงชีวิตของนกปีศาจมรกต เรือรบเชิงนิเวศสามารถรักษาความทรงจำบางอย่างของสัตว์วิญญาณร้ายนี้ไว้ได้จริงๆ ตลอดช่วงชีวิตของมันนี่คือเทคโนโลยีประเภทไหน ทูเรากล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิด แม้ว่าพวกมันจะตาย ร่างกายของพวกมันยังคงทิ้งรอยประทับทางจิตวิญญาณ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมันอยู่ เราสกัดรอยประทับทางจิตวิญญาณนี้ทำให้มันกลายเป็นแกนกลางทางจิตวิญญาณ และรวมเข้ากับร่างกายของมัน เจ้าต้องควบคุมมัน ควบคุมแกนกลางทางจิตวิญญาณที่รวมเข้ากับเจ้า เหตุผลหนึ่งที่ผู้ใช้จะต้องมีพลังจิตที่แข็งแกร่งก็คือสิ่งนี้ เจ้าต้องทำให้จิตใจของเจ้ามั่นคง ผูกมัดระบบก่อนจากนั้น จึงบูรณาการอย่างแข็งขัน หลานเซียนหยูฉลาดมาก จนเขาเข้าใจมันทันทีและดำเนินการ ปลดปล่อยพลังจิตของเขาจากนั้น เขารู้สึกราวกับว่าลูกบอลแห่งแสงปะทะกับพลังวิญญาณของเขาเอง ผูกพัน มีเสียงเตือนขึ้นมาในใจของหลานเซียนโหย เขาตอบด้วยการยืนยันในโลกของฝ่ายวิญญาณ ชั่วขณะต่อมา เขารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเขากลายเป็นสีเขียวสนิทจากนั้น เขาก็พบว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาลืมตาและมองไปข้างหน้าแล้วพบว่ามุมมองของเขาเปลี่ยนไป เดิมทีเขายืนอยู่ข้างซูเหราและต้าหมิง แต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับพวกเขา หลานเซียนหยูขยับร่างกายของเขาโดยไม่รู้ตัว และทันทีที่รู้สึกว่าโลกกำลังหมุน และร่างกายของเขาก็บินออกไปพร้อมกับเสียงหวือ หลานเซียนหยูแทบจะกรีดร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ สิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่านั้นคือเขาเห็นปีก ปีกสีเขียวและการเคลื่อนไหวของปีกก็เหมือนกับการโบกแขนของเขาทุกประการ เขากลิ้งตัวตรงและบินออกไป และเสียการทรงตัวชนผนังถ้ำด้านข้าง และเด้งกลับและตกลงกับพื้น ฮ่าฮ่าไอ้หนู เจ้าต้องทำความคุ้นเคยกับมัน จากนี้ไปเจ้าก็คือนกมรกตปีศาจ นกมรกตปีศาจก็คือเจ้า ต้าหมิงหัวเราะอย่างเต็มที่ แม้ว่าหลานเซียนหยูจะไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ จากการล้มลงแต่เขาก็ยังเวียนหัวเล็กน้อย เขาสงบสติอารมณ์แล้วค่อยๆยกแขนขึ้นอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น เขาเห็นปีกสีเขียวคู่หนึ่ง เมื่อเขามองลงไปที่ร่างของเขา เขาก็เห็นร่างสีเขียวทั้งหมด เขาได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับนกปีศาจมรกตแล้ว ในเวลานี้เท่านั้นที่เขาเข้าใจพลังอย่างแท้จริงของเรือรบระบบนิเวศที่เขามีอยู่ หลานเซียนโหยเริ่มรู้สึกถึงสภาพร่างกายของเขาและทันใดนั้น เขาก็ค้นพบสถานการณ์แปลกๆ พูดให้ถูกก็คือตอนนี้ดูเหมือนเขาจะมีสองร่าง ร่างหนึ่งเป็นของเขาเองและอีกร่างหนึ่งเป็นของนกปีศาจมรกต ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยชั้นผิวหนัง ชั้นผิวหนังนี้คือเรือรบปีศาจมรกต และชั้นผิวหนังนี้มีพลังมหาศาล เขารู้สึกว่าเขาไม่เพียงแต่สามารถใช้พลังงานมหาศาลนี้เท่านั้น แต่ยังปล่อยพลังงานมหาศาลนี้ผ่านวิธีการพิเศษบางอย่างอีกด้วย มันน่าทึ่งจริงๆ หลานเซียนหยูสยายปีกอย่างระมัดระวัง และควบคุมเรือรบประจันบานนกปีศาจมรกตให้บินได้ เขาไม่ได้มีความรู้สึกในการควบคุมเครื่องจักรเลย มันเหมือนกับนกปีศาจมรกตจริงๆ และตอนนี้เขากลายเป็นนกปีศาจมรกตตัวนี้ไปแล้ว หากร่างของนกปีศาจมรกตตัวนี้ไม่ใหญ่นัก และมีต้าหมิงและสูเหราอยู่ใกล้ๆ เขาอาจคิดว่าเขาถูกไล่เวทแปลกๆ และกลายเป็นสัตว์วิญญาณ หลานเซียนหยูกระพือปีกเบาๆและร่างของเขาก็ลอยขึ้นอย่างช้าๆ ความคิดของเขาขยับเล็กน้อย และเขารู้สึกว่าเขาสามารถใช้ทักษะทั้งสามของเรือรบเชิงนิเวศนกปีศาจมรกตได้ เรือรบนกปีศาจมรกตเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่ความคิดของเขาเคลื่อนไหว เขาสามารถใช้ทักษะของมันได้ทันที เขาพยายามใช้พลังจิตของเขาเพื่อแสดงทักษะอย่างใดอย่างหนึ่ง ช่วงเวลาต่อมาหลานเซียนโหยรู้สึกถึงแรงผลักดันและทิวทัศน์ตรงหน้าเขาก็พร่ามัว มีเสียงดังเกิดขึ้น ซูเหราและต้าหมิงเฝ้าดูเรือรบนกมรกตปีศาจลอยขึ้นอย่างช้าๆจากนั้นก็ตกลงมาจากผนังถ้ำในระยะไกล ซูเราถามด้วยความประหลาดใจว่ามันควบคุมยากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอต้าหมิงกล่าวว่านกปีศาจมรกตนั้นขึ้นชื่อในด้านความเร็วและความดุร้ายความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของมันคือการโจมตีมันจะต้องไม่ง่ายนักที่จะควบคุมและจะต้องใช้ช่วงเวลาหนึ่งเป็นเรื่องปกติที่เขาจะควบคุมเรือรบนกมรกตปีศาจได้ไม่ดีนักในครั้งแรกเมื่อใดที่เขาถือว่าเรือรบกับร่างกายของเขาเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆเมื่อนั้นเขาจะสามารถควบคุมเรือรบนกปีศาจมรกตได้อย่างเต็มที่ ขณะที่เขาพูดต้าหมิงก็ลอยขึ้นไปในอากาศแบมือใหญ่ของเขาและเผชิญหน้ากับเขาโบกมือไปที่รูที่ถูกกระแทกออกจากผนังถ้ำในระยะไกล กรงเล็บมังกรโผล่ออกมาตามด้วยแรงดูดอันมหาศาลช่วงเวลาต่อมาเรือรบปีศาจมรกตก็ถูกดึงดูดเข้ามาเซียนหยูเจ้าเป็นอะไรไหมซูเหราถามด้วยความกังวล เสียงของหลานเซียนหยูออกมาว่าข้าข้าไม่เป็นไร มันไม่รู้สึกถึงผลกระทบที่รุนแรงแต่มันเร็วเกินไปและข้าไม่มีเวลาควบคุมมัน ตอนนี้เขาเข้าใจจริงๆแล้วว่าทำไมการควบคุมเรือรบระบบเชิงนิเวศขนาดใหญ่จะต้องใช้ความคล่องตัวสูงและพลังจิตที่มากกว่านี้ เมื่อเขาชนกำแพงถ้ำเมื่อกี้นี้เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดมากนักเพราะในขณะนั้นร่างของเรือรบปีศาจมรกตก็รัดกุมขึ้นและร่างกายของมันก็แข็งมากผนังถ้ำนั้นเหมือนกับเต้าหู้ที่ถูกแทงโดยตรงคราวนี้มันทะลุเข้าไปอย่างน้อยหนึ่งร้อยเมตรหลานเซียนหยูไม่รู้ว่าจะออกมาได้ยังไงดังนั้นเขาจึงถูกต้าหมิงดูดออกมาแม้ว่าการควบคุมจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักในช่วง สองสาม ครั้งนี้แต่หลานเซียนหยูก็รู้สึกถึงเสน่ห์ของเรือรบระบบเชิงนิเวศแล้ว หลังจากแปลงร่างเป็นเรือรบแล้วนกปีศาจมรกตก็มีพลังโจมตีอันทรงพลังจงเรียกได้ว่า น่ากลัวที่สุด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ